เสร็จรอบนี้กูไปละหิวข้าว
มาอีก ตาหนึ่งเออสักตาหนึ่ง
เริ่มเปื่อยๆละ What do you mean? ติงติงลิงติงลิงติงเฮ้ติงติงลิงติงลิงติงเฮ้ติงติงลิงติงลิงติงตุ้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 งโจ๊ะตุ้งตุ้งชิตุ้งตุ้งตุ้งเฮ้ตุ้งตุ้งชิตุ้งตุ้งตุ้งเฮ้ตุ้งตุ้งชิตุ้งตุ้งตุ้งเฮ้ มอนโอมนะโม นะโม
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย
นะโม นะโมไม่โดนเลยเหรอ
บิยูโล่งนะ
มาทำเหี้ยอะไรใส่หมอบอ่ะ
บิยูโล่งนะ
เออกลางก็โล่งว่ะ
ไอ้วางทำอะไรอ่ะ
มันไปไหนกันวะ อ่ามันแอบ เฮ้ยกลางมาโล่งจริงเด้
มันจะไปเกิดมันจะ ยูก็โล่ง เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่กล้าเดินว่ะ มีไหม
ไม่เห็นมี
เต็มเลย
โอ้ไอ้เหี้ยสายแคมป์นี่ว่ะสี่ตัวเกิดหมดเลยไอ้เหี้ยไปเอาดิ
ทราบทราบ
แล้วมันแคมป์คนละมุมด้วยนะ เอาดิเอาดิเอาดิไว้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  เย็ดไอ้ร้ายตาแนวตาแนว
ไอ้เหี้ยมุมกูเลยนี่หว่าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโนสโคปตายไปตัวหนึ่งไอ้สัตว์
กูคิดว่าคงไม่ตั้งใจแคมป์แม่งแคมป์จริงด้วยไอ้เหี้ย แคมป์แบบจริงจังอ่ะ Check the microphone one two three Check the microphone ชัวร์ มันไม่มาอีกแล้วอ่ะ ยุมาไหม
มี
อยู่
ไป
อยู่อ่ะ
ไม่มี
มีอยู่อยู่อ่ะ
มีมีอยู่มีอยู่
แต่มันไม่วิ่งเอ
เฮ้ย กลาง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 น้องเคยเห็นกลางหรือเปล่ากลางมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่าง่วงมีเขี้ยวไต่งอเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ไป รู้ป่าวะ
โอ้ ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ นะเอมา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 นะเอ กลางมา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 กลาง กลางเยอะ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ Thank you my friend วาง A ไปดิ
ไอ้สัตว์เอ้
จังหวะนี้
ย ไม่น่ารอเลยเฮียปาระเบิดฆ่าตัวตายง่ายกว่าเยอะ
กูกำลังกูจะพิมพ์ว่าเก็บหมดให้ห้าสิบทูตั้งหน่อย เปลี่ยนใจแล้ว เฮ้ย
โอ้ย เฮีย
รีโอโชว์ด้วย
ตายนะบอกให้
ไปดิ ไป วิ่ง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  วิ่ง
โอ้
วิ่งกูระเบื่อมึง วิ่งมึงกลัวสไนตก
โอ้ย
ล้มเหลวระเบิดถูกจุดชนวนขึ้นแล้ว
กูก็ลุ้นไปเหอะไอ้สัส
วอต กูลุ้นไม่ให้รู้อะไรลุ้นมึงจะลงเมื่อไหร่เนี่ย คือลุ้นว่ามึงจะลงเมื่อไหร่
ศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เฮ้ย ตัวจริง
วิยูมีนะ น่าจะใกล้เข้ามาแล้วล่ะดูแล้ว
เหี้ยกลางสไน วิธีกูกดทันนะเมาส์ เลือดเหลือสี่ด้วยกู แห้งไปดิ เฮ้ย กูยิงลมไอสัตว์ มันไม่เห็นกู
ไอสัตว์เอ้ย หมดละ ด่านนี้ไม่เทพสไนว่ะไอสัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เล่นดีๆแล้ว
โอ้โหเตะเหอะไอเฮียเฮียเนี่ยเตะเหอะเชื่อกูดิ
มันโหดกว่ากูอีกอะ
มาละสายหมอบอีกแล้ว
ฐานและแก้ชนวน เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม้โล่งปะวะ
การเคลื่อนไหวของศัตรู
ไม่โล่ง
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เอ้ยไม้โล่งหรือเปล่าไม่รู้
โล่งโล่งเพื่อนลงมาได้เลย
รอบนี้น่าจะไป แต่เสียงหน้า เอ มีว่ะ มันทำเฮีย
เฮ้ยเพื่อนมึงก็ใจเย็นดิมันมี
เนี่ยหน้า เอ มาแล้วเนี่ยหน้า เอ มาแล้ว
นาลีที่ไม่มีห้ำมันมีหรือเปล่า เลือดกูเหลือเจ็ดด้วย
เกิดมันเหรอ
น่าจะวิ่งเข้านะ
เลือดเหลือเจ็ด ตีมาดิตีมีเปล่าไม่มีก็ลงมาเลย ค่อยๆลงค่อยๆลงมองก่อนมีเปล่า ตรงข้างหลังกูอะมีป่ะ
ไม่มี
มันต้องมีดิ
โอ้ยสองตัวสองตัว สร้างตัวหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปกูแทงให้
หนีตัว
รอเสียบอะรอเสียบเลือดกูเหลือเจ็ดเอง
วิทยุสองตัว
นี่แหละ เล็งเลยมันเล็งรออยู่
เตะยิงโดน
เรียบร้อยไปครู่อะ
ยิงโดนพื้นอ่ะ ได้ป่าวะ
เออยิงโดนพื้น
I am the flag
หมดแล้วยัดดวงกูอะเปิด
ไปยูตัวหนึ่ง
ดวงกูหมดแล้วยิงไม่ขึ้นแล้ว
ฮะ
ดวงกูหมดแล้วยิงไม่ขึ้นแล้ว
โอ
ดวงกูก็หมดเมื่อกี้
้
มีอีก
บาเป็กยงามชีบาบา ฮาเลมเช
เฮ้ยวายยิงไม่โดน
เรียบร้อยฮ่า
เฮ้ยโอ้โหแม่งยองยองไอ้เหี้ย
ยองยองยิง วาเลซูซูดอง
เออ
ศัตรูทั้งหมด
สมกับที่เป็นมือขวาไอ้ตีจริงๆ
ถ้าแม่งไม่ยองยองนะเข้าหัวแล้วไอ้เหี้ย
ยองยอง
แม่งยองยอง
สอบอกกูไปเป็นมือขวามึงตอนไหนวะ
ขี้เปล่า
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกัน
เต๋ทำเหมือนลูกศิษย์หน่อยเด้โชว์สปิริตเหมือนลูกศิษย์หน่อยเด้เต๋
ระเบิด
มาโหดให้ดูรอบนะ
ไอ้ลูกศิษย์ลูกหูลูกศิษย์ยิงไปสี่ อาจารย์ตายไปสี่ว่ะ
เยอะปะ
เป็นไงล่ะ
สูสีสูสี
เยอะ
ฝีมือฝีมือ
น่าจะมาแล้วล่ะ
อ่ะปาติดหัวเพื่อน หมดดิหมดไปดิ
เย็ดแค่
หมดไปดิ
เอาวะ
ชุดเดียวสามตัว
เย็ดแค่
ตีตายแทนนี่มึงอะ
ยูมี วิยูน่าอยู่สามตัวแหละ
ไม่ต้องแบกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งใช้
กูไม่ไปกูไม่ไป
เอ็ม สี่ เอหนึ่งหมดเลย
กูไม่ไปไอ้เหี้ยกูจะกัน กูเห็นไล่ตัววิทยุอะ
อยู่ ตัวนึงด้วย
เอาดิเพื่อน เอาดิคนละเต็ปสองเต็ปไปดิ คนละเต็ปสองเต็ปไปดิ ตีเร็วๆกูล่อให้เยอะ นี่ไงล่ะซอกู
นี่ไงล่อเลยไหมล่ะ
ตาก เอ้าทำไมทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
มันอยู่ยูเกิดมันอ่ะ
เฮ้ย
มันเกิดมัน
อะไรวะทำไมกูโอ้แม่งกล่อง
เอาดิ
สำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ปกติยิงยิงตัวแล้วเข้าหัวไอ้สองนัดน่าจะตายอีดอกนี่ไม่ตาย
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
ไอ้มันใส่หมวกกันน็อก
ยิงมันโดนกี่นัดไว้หรอได้นับป่าวะ
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ประมาณสามได้มั้งสามก็ล่วงแล้วมั้ง
อู้แสดงว่าไม่ เลย
เฮ้ย สามสี่อ่ะชุดหนึ่งพอดีอ่ะ
เฮ้ยบีบีเหมือนจะเข้า
กลางโล่งแล้วไอ้ตีอย่าไปโผล่กลางดิเดี๋ยวมันก็ยิงหรอก
อยากเล่นเหมือนกันแหละ
ตีวิ่งตามมาดิตีวิ่งตามมาดิ
<laughs> ตายแล้ว
คุยเนี่ยวอนไง
<laughs>
ห้องไม้โล่ง
อ่าเล่นดีๆก็ได้เล่นดีๆก็ได้
มีโล
ที่แท้อยู่บันไดนี่เอง
อุ้ยสไนเสียงอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ด่านนี้แม่งเหมือนเล่นสามทางกันเลย
กูวิ่งไกลด้วยปัญหา จะ
สไน
จะเอะ
วิทยุตัวไหน
ไอ้หนึ่งไม่ได้ยินเสียงเหรอ
มาขนาดนี้ละย่องทันไหมเนี่ย
ไอ้นี่
ทันไหมล่ะ
ทุกอย่างเลย
ตาย
เฮ้ยตัวนี้แม่นนะเว้ยโล
เอ้ยไอ้นี่อยู่วิทยุตัวนึง
แว่นแค่ไหน
ทั้งหมดถูกสังหาร
แค่ไหนเรียกจริงจัง
แม่งมาว่ะ ANNING เบคเกอร์
อย่าทัก เดี๋ยวก็จะอยู่ที่สิบสามเนี่ย
ศักยภาพยศดาว
ของศัตรู
เดี๋ยวจะอยู่ที่สิบสามเนี่ยไอ้เหี้ย
การวางระเบิด
ดีละ แบกแบกแบกมั่งเฮียแบกแบกมั่ง
ไม่ไหล เฮ้ยหูหูเชี่ยกลางเยอะ กูไม่ไหวกูไม่ไหวอ๋อ ไอ้ติแดะโอ้แค่ปืนกระบอกหนึ่งเนาะตีเนาะลงทุนชิบหายเลย
เอ้ยหูท่อมา
โอ้โหเสียงกลางไอ้ตีโอ้โหก็
ท่อเข้า
กูดูกลางคนเดียวก็ได้วะ
เออนั่นแหละ
เยอะด้วยนะไม่ใช่อะไร โอ้กลางขึ้นกลางขึ้น โอ้โหเหี้ยห้าตัวท่อมีตัวเดียว กลางห้า นี่ไงหมดลงเอลงเอแล้ว
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหา
มันมีตัวลงเอด้วย น่าจะเช็คมึงไงไอ้ว่ะ
ลงมาแล้ว
นี่ไงที่นี่เห็นแล้วมั้งน่ะ
เก็บตะไน
นี่ไง
เราถูกกำจัดแล้ว
แรก
การล้มเหลว
ตกใจเลยเหี้ยแม่งวิ่งมาแบบ เหี้ยมาตามเมื่อกี้ขุนพันก็ขุนพันเถอะ
พบการเคลื่อนไหว ป้องกันการวางระเบิด
โดนสุนไปขนาดนั้นก็ไม่น่าไหว
ไอ้เหี้ยแม่งใช้
แล้วเจอขุนหมื่น
อาคมอาคม error เลยอ่ะเมื่อกี้
เออเรื่อง report
อาคมบอกอ้อไม่ไหวไม่ไหวไอไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดอาอาผมตาต้อง
ตีไปดิตีไปดิตีไปดิ เฮ้ยตีหลังมาช่วยกูยิงหน่อย ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยตัวนึงอ่ะ
ศัตรูได้วางระเบิดแล้ว
ตัวหนึ่งเหรอซอไปซอไปเพื่อนหลูเหมือนเฟรนจัดไปดิเออสวยเพื่อน
เออ
ซอใจเย็น ใครวิ่งอยู่อยู่ไว้
เออ
เบิร์ดอ่ะ
อ่ามาท่อแล้ว
โอ้วิ่งขนาดนี้ไม่ต้องเก็บแล้วมั้ง
ยังไง อยู่ขวา
อืม
ไอสัตว์ไม่ตาย
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โคตรถึก
บึกละบึกบึน สี่สี่ว่ะ
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
ไปบีมั่งดีกว่าวะ
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
คนมันคนมันเต็มเราไม่เต็มเราขาดคนหนึ่ง
รักไง
ใช่แล้วมันไม่เต็มไง
เรามันไม่เต็ม รอบนี้ไหมเงียบเชียบ กูอยู่ไหม เหมือนกลางเยอะอ่ะ
กลางท่อ
กูได้ยินกลางเยอะ
หน้าเอมาสองตัว มาละสามตัว โอ้เยอะหน้าเอเยอะมาก
โอ้ย
โอ้ยสามสองตัว
กูลอยตายไปสองละ
หน้าเอสองตัวหน้าเอสองตัว
ยูยูสองยูสองตัวยูสองตัว
กลางโล่งเหรอ
ยุสองยุสอง ที่กูเห็นนะ มียิงเจ็บๆไปหน่อยนึงอะ
มาแล้ว ไม่ใช่เพื่อน
โอ้โหเล็งรอ มันอยู่มุมตะไนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสอง
เล็งรอเลย เอาดิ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 
ไม่รีบไม่รีบ
ยัดไปดิเพื่อน
ดักแม่งทุกทางอะรู้มันจะเข้าทางไหน
เออหมดหมดเหลือตัวเดียว
สองตัว
แล้วแต่กูเห็นตัวเดียวที่เพื่อนมันยิง
สองตัวคือฝั่งนู้นเหลือสองตัว
นี่ไงสองตัวเพราะว่ามันอยู่กลางตัวหนึ่ง
ภารกิจ
หมด
ไป
สำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เออ แม่งกว่าจะยิงไอ้เหี้ยเออ
สละฝา บี
You let me up
ตีบีไว้กัน ตีบีไว้กันตี
ไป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 
บี วายแม่ง บอกตรงไอโลมึงพูด บี วาย ทีไรหายนะทุกที
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้น
ดู
วางระเบิดทำลายให้
ดู
หายนะเลยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ดู ดู ดูแล้วจำจำแล้วไม่ต้องเอาไปใช้นะ ไปดิไปดิขึ้นดิ เล่าเด้ได้ตัวหนึ่ง
ไปหมดเล
ได้ตัวหนึ่งเว้ย
ย บี วาย เลยไหมล่ะกูบอกแล้วหายนะไอ้เหี้ย
หายนะ หายนะ
หายนะ
แล้วมันมากันบีกันเยอะด้วยนะไม่ใช่อะไร
โอ้
ถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
หายนะจริงว่ะไอ้เหี้ย
อ่าฮะไอ้เหี้ย
หายนะจริงว่ะ
ทำกลางเนี่ย
เออกลางไว้มากลางไว้
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้น
น่ะไอ้โลพูดอย่างเงี้ย
กลางไว้ปะ
ระเบิดทำลาย
จัดไป
ไม่ไป
สิ้นซาก
ไปยุแทนแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวหน่วยหน่วยกลางกระดันให้ดู ยูแทนที่เราไม่เห็นชื่อมึงวะ อ้าวตายเลย
นี่ไง
หัวทีมไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหเพื่อนไม่ยิงวะ
เข้าหัว ตีป้าตีป้า ระเบิดโอ้วิ่งกลับมาหาระเบิด มันอุตส่าห์ปาเลยลงไป
ช้ามากเพื่อนเอ้ยมันเข้ามาหากูตายหาแล้วเพื่อนมึงยิง แค้นไว้สัตว์แค้นแค้นไว้
ตีไปบีตีไปบีวิ่งไปบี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  เดี๋ยวซ้ายเออ เนี่ยกวนส้นตีนเนี่ยแต่อีกที่นี่แทนแล้วกัน
<laughs>
เช็คขวาด้วยมุมขวาขวากล้องอ่ะ
บี บีมีแน่ดูก็รู้ละ
โอ้ถ้าจะเดินขนาดนี้นะมึงนะตีนะ
มีความยิงไม่โดน
มีความยิงลมนี่
มามาเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้ว
พูดกี่รอบแล้วกูถามจริง
สองสี่ว่ะ
เดี๋ยวพูดรอบเดียวเอง เนี่ยเดี๋ยวเก็บหมดเลย
เฮ้ย จริงป่ะเรา
ไม่ได้ไม่ได้เอาฟาร์มาสมา
ตีพิมพ์ที่ฟรีเกิดเงินสองตัว เฮ้ยยุยุ
ใช่เหรอ
ยุเอ ไม่ได้ยุนะแต่เอ
เนี่ยเอเลยไอสัตว์ลงไปเจอแน่
เฮ้ดิเพ่ โอ้ซ้อมมือขวาตีหน่อยเว้ยมือขวาตีเว้ย
เหมือนกู้เลยเยี่ยชักแม็กก่อน
เอาเด้เพื่อความชัวร์เน่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาหัวแคนไปดีกว่าปะ หลอก
ใครจะเอาแคนอย่างนี้วะ
เฮ้ย
เย็ดเค
มึงยามเหรอ
โคตรจบ
โลโก้เนี้ยกว่ากูจะได้มานะเว้ยกูต้องไปเซเว่นซื้อสลีปทูสามร้อยแล้วมาตั้งเติมรหัสตั้งกี่ตัวกูนั่งเติมอะฮะ
ทำไมวะ
เข้า
นี่ไงล่ะ
สำเร็จศัตรูทั้งหมด
ยังได้ยังได้
อ่ะถือว่าตาย
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เมื่อกี้จบเลยเนี่ย
สถานที่ตั้งเป้า
อันนี้ของจริงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
วางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
เอ ไวดีกว่าป่ะ เอ ไว
ไปคนเดียวเหอะมึงอ่ะ
เฮ้ยกูมากับเพื่อนเดี๋ยว เอ ไวโชว์หนึ่งทีเดียว อะไรอะไรอ๋อจะออกอ่ะกูรู้ทันกูรู้ทัน อ๋อกูคิดเองเออเอง เฮ้ยตีนกูเกือบแล้ว ป่าอะไรอุ้ยหืมเต็มอก เหลือเท่าไหร่วะเลือดอยากเห็น อ่ะเราไม่ได้ดูเลือดด้วยนะ
ตาย
เฮ้ยเพื่อนมาหลังเพื่อนมาหลังได้ไงวะ
กลางจ้ะ หนึ่ง อี เอ กลาง
เนี่ยไอ้เหี้ยมันยิงกันช้ามากเลย
ระวังมา
สิงเปล่า เออดิโอ้โหอย่างเยอะเลยอ่ะแม่งอ้อมหลังเรา
ถ้ามึงฆ่าหมดเนี่ยคือมึงโปรแล้วไอ้เหี้ย
กูโซโล่เล่นดีกว่าวะ
เพเยอร์
สถานที่ตั้งเป้าหมายค้นพบวางระเบิด
ตานี้เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยหกหก ติดตามมาไหมจะโซโล่เล่น
ใครตามอยู่
เหี้ยระเบิด
เฮ้ยบีเข้าได้เหรอวะอ๋อไม่ได้
แต่กูตกใจ
อะไร
เพื่อนอย่าเพิ่งตายไปแอบก่อนไปแอบก่อน
กลางลังมา กลางเข้ากลางเข้า
เฮ้ยเฮียแล้วกูปาระเบิดตัวเองใส่ตัวเองอะพี่อะไรวะ กูนึกว่าแฟดเอ้ยนึกว่าสโมก
หลังมาแล้วพวกมึงอ่ะ
เอ้าโอ้โหเฮียอยู่ชิดกู เอาหน่อยดิเพื่อน มือหลังมาเรียบร้อยจ้ะ
ซากเล่าไอ้เนี่ย ที่เพื่อนโดนยิงตายเมื่อกี้
บุ้ม
เอ๊ะ
มันมีนะตี
เดี๋ยวจะไปเก็บปืนเขาอีกเนาะไอ้เหี้ย
มันวิ่งกลับมากันเอแล้ว
เสียงกลาง
เรียบร้อย
ติด อย่าติดอย่าติดรีโหลดบ่อยไอ้สัตว์
ปูดปูดปูด
เนี่ยปูดไปไหลเหี้ย
อะไรมึง
มาแล้ว
เหี้ยอะไรมึง
<laughs>
แล้วปฏิบัติการล้มเหลว
ไงเจอฟรียุไปเด็
ดีไอ้สัตว์ตลก
สถานที่ตั้งเป้าหมาย
ลองทำการดีกว่าวะ
บีไม่กินเข้าได้เปล่าวะ
แม่งไม่ไม่ไม่ได้มีสองตัว
ไม่ได้คนเฝ้าเยอะ หนึ่งไม่
เยอะไหม
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็นายสัตว์
เพื่อนตัว โอ้ย
เฮ้ยไอสัตว์
นี่แค่ที
อุ้ย ซากซากกลางซากตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไอชุดว่ายน้ำอ่ะ เลือดเหลือเท่าไหร่วะ สิบเก้า
ตายแล้ว เห็นแม็ก เข้าเอไป ถ้าเข้าได้นะ เฮ้ยเข้าได้เฉย
ท่อท่อตีท่อ เออสวย
เออ
ใจเย็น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 
ไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
เออ
มาหน้าเอมา
ตกลงไหนทางไหนกันแน่เนี่ย
มันมีเกิดเราตัวหนึ่ง
หน้าเอหน้าเอเสียงหน้าเอ น่ะเล็งไว้
มีตัวหนึ่งอยู่กับเพื่อนเกิดเรา
ชัดเลย
กูพูดไม่เคยผิดเว้ยจำไว้
เก็บหมดไปเพื่อน เนี่ยพอกูบ่นปุ๊บว่าว่าเมื่อไหร่จะจบเกมแม่งมากันเต็มเลย
เดี๋ยวเหนื่อยใจ
โอ้โห
Nice motherfucker
ปฏิบัติการล้มเหลว
ตกใจอยู่ไอ้เหี้ย
Hello my friend เลย
ไปไป
Thank you my friend
ไป
ถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
เฮ้ยปืนกูยิงได้น้อยกว่ามึงนั่นน่ะ
อืมก็แม่งไม่ซีเรียส
เฮ้ย
ไปเยอะกว่า กลางกลาง
เฮ้ยไม่ตายวะ
เฮ้ยเฮีย เชี่ยเอ้ยกูไอ้นี่เมาส์อยู่จิกเมาส์ โอ้เลือดร้อยด้วยนะ กลางเลือดร้อยระวังโดนหลังนะ ไอตัวผู้ชายใส่ชุดชายหาดชายหาด
ไม่ใช่ที่อยากเล่นเล่นบ้างอะที เดี๋ยวนี้กูอยู่บ้านคนเดียวนะอยู่บ้าน
ก็เฝ้าไว้
อยู่แล้ว
เอาหน่อยเว้ยตีเสมอหน่อยเว้ย
เข้ามาเอแล้วนะ
เปิดเอาตัวขวาก่อนเลยเปิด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  วางวางคนหนึ่งวางคนหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยขนาดวางยังเซลฟี่
<laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกัน
ท่อวะ
ที่เอ
ใช่ด้วย
เฮ้ยเสียงกลาง
มาละเกิด เอาดิโจะดิโจะโจะเรียบร้อย
สำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โจะพึมพรึมโจะพรึมพรึมพรึมโจะพรึมพรึมโจะพรึมพรึมพรึม ไอ้เอาพกทำไมวะ
เป้าหมายถูก ทำลายให้สิ้นซาก
You let me
ไอ้หนิงวิ่งให้มันเร็วๆหน่อย
ล่ะกูเกิดเป็นเต่า
พ่อ
เฮ้ยอย่าทิ้งเพื่อนดิอ้าวโหระเบิดนี่ไงล่ะไม่ทิ้งเพื่อนระเบิดเลยไหมล่ะมึง
ใส่นะรอใส่นะ
โดนระเบิดตัวเองด้วยนะประเด็น
ไม่ตายไม่ตายซาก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 
กูกับเพื่อนขึ้นกลางได้แล้ววิ่งกำลังวิ่งมาบี เอาหน่อยเพื่อนไอ้เลือดคนเลือดเต็มอ่ะ
เยี่ยเนี่ยซากแล้ว
เอเข้าได้แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอตี
<laughs> ซ้ายใกล้ตัวหนึ่ง เอ
เอเหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยกูยิงไปบอกเฮดทำไมวะเนี่ย
สุดสุดเลย
กระสุนหลุดมือ
อยู่ซ้ายเลยซ้ายเลยโลซ้ายเลย
สุดเลย
ซ้ายตรงท่ออ่ะ
ขวา
อ๋อ
เสียงขวานะ Thank you
ส เปเปเป
นี่อยู่ B ตรงท่อเหล็ก
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ เอ
มาละซอเพื่อน
มาจากกลางตัวหนึ่งนะ
อืมได้ยินละ อย่ามาหลังกูก็พอ เฮ้ยหรือมาวะ
ไม่วาคุมอยู่
หลังหลังว่าดูอยู่ท่อ
เออเออนั่นแหละ
ภารกิจ
ตายหมด
ศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เยเค
โคตรเอาเรื่อง
แปดแปด
ยิงได้ไงวะ
มาใครก้าวก่อน
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบ
ใครก้าวออกคนนั้นชนะอะไรอย่างงี้ป่ะ
วางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
เฮ้อ แล้วแม่งจะเก้าแล้วแม่งก็จะสิบ
ตัวใหม่
กูกลัวมันดันไววะ ไม่ดันวะ
กลางไม่มีเลยอะ
โล่งอยู่อะ
ออกมาเพื่อนออกมา เนี่ยเราก็โดนแฟด
หันไปปาดตายห่าเลยสัตว์
โอ้ยมัน กลางกลางอยู่กล่อง
โอ้โห
เจอ
ออกมาปาดกูอ่ะ ไหวไม่ไหว
เลือดเหลือห้าว่ะ เลือดเหลือห้าว่ะโทษ
อุ้ยเรียบร้อย นั่งปาด
โอ้ยเฮียถึกไป
หลอดออฟปาด มีตวงเข้ามา
โอ้ยสัตว์เลือดเหลือห้าใครจะไปสู้มึงได้เฮีย
เก็บหมดปะเพื่อนปะ วางนอนไปก่อน เอ้าขนมมีสองห่อเหรอ อ๋อนึกว่ามาให้กินอีกห่อ
เอาห่อเอาห่อ อยากกินอยากกิน
เอาแม็กหมด
บางที่เรียกข้าวตังบางที่เรียกข้าวพอง เอาเว้ยต้อง เราต้องบุกลึกเว้ยบุกลึกบุกลึก มันการลึกเราบุกลึก
ก้าวไป
ระเบิดไปก่อนดีกว่าปะ
พ่อ
มันกันลึกว่ะ
วางท่อเด้อ แม่ยังยิงกูโดนอีก
เกิดอยู่ทำไม
มาดู
เปิดทั้งวันอ่ะเขาเปิดนะ
โอ้ยกูไม่น่าออกไปปาดเล่นเลย
มาเด็
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลางสองตัว
ตีกลางตี
ดูจากเชิงแล้วแพ้แน่เลย
อะไร หิวข้าวก็หาก็กินสิ
ตีเออสวยไปเลยไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
นี่มาฝากมึงด้วยโอ้
มึงระวังซ้ายด้วย
อะไรอ่ะ
กูลุ้นขี้จะแตก
วายอยู่หน้าเอวะเออ
เอาดิเออตีเออสวยลงเลยลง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 เช็คด้วยเช็ค วางไปตีวาง
ไปไปไปวางไปวางไปวางไป
แน่ แปดต่อเก้ามันใช้เวลาติดเล่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกัน
ท่อ ดูท่อด้วยระวัง
เฮ้ยอยู่กลาง
ไอ้บนมา บนเกิดมันอะ มาแล้ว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 เปิดเอาได้ปุ๊บ
ยิงให้แล้วตา
ตัวเดียวตัวเดียวสวย แล้วประเด็นไอ้ซอมันเลื่อนเหลือประมาณสิบหรือห้านี่แหละไอ้เหี้ย
มารอบสุดท้ายแล้วเพื่อน
คนพบวางระเบิดทำลายให้
Final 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 the match เฮ้ยดันไว สัตว์เอ้ยตายเกลี้ยงเลย ใจเย็นๆปล่อยไปเล่น
ได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยหลับไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยจบเลย
กลางตัวหนึ่งเลือดเหลือยี่สิบแปด
เจ็บแล้ว
ซ้อเพื่อน
ซากอ่ะโคตรซากอ่ะ
เอาให้ได้นะเพื่อน มึงความหวังของทีมแล้วล่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เอาดิเพื่อน เออ
เออ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกัน
หามุมหามุมแอบ
รู้มึงทำได้ไอ้เหี้ย
หามุมแอบหามุมแอบหามุมแอบ
ท่อปะวะ เสียงอยู่กลางเมื่อกี้ หลัง
นาเอ นาเอ ยังไง
ยังไงยังไง
เออหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอ้ยได้ตัวเดียวตัวเดียว
หนึ่งหนึ่งแล้ว เฮ้ย โอ้โห โคตรเสียดาย
แม่งเอ้ย
เก้าเก้า
คืออะไรอ่ะกล้วยอะไร ฮะ
เออ
เรา
จีจีไปเด้
ทำลายเป้าหมายปฏิบัติการล้มเหลว
หืม
มึงไปเตะซ้อออกจากแคนไป
ชี้โหดกว่าเฮียตีอีก บายพัก ข้าวมันไก่
ก็
โอ้ทางทางออกพอดีเลย
รออยู่
ไปละ
โคตรเสียดายเลยมันจะ
ไหน กูก็ยิงได้อยู่
ยี่สิบเอ็ดกับสิบสามมาได้ใกล้เคียงเลยนะเตี๋ย
ฮะ
ห่างกันครึ่งครึ่งนะตี
เก้าไม่เหรอวะ
ฮะ ซอนะ
เอ่อ
เออเก้า
อืมกูอ่ะ
สามหมื่นแล้ว
กูดูผิด